เราเป็นเพียงสื่อกลางเท่านั้น ติดต่อซื้อขายกับเจ้าของโดยตรงตามเบอร์โทรใต้คลิปได้เลยครับสำหรับคลิปไหนที่ขายแล้วแจ้งไว้ในช่องแสดงความคิดเห็นได้เลย เราจะลบคลิปออกให้ครับ
ช่อง YP สวัสดีครับคืนนี้ผมก็มาชี้เป้ารถสวยๆผู้ชมเลือกซื้อเลือกใช้ครับคันนี้ Toyota สามห่วง เครื่องเกียร์ดี สีสวยครับ ราคาถูกๆ เช่นเคย สองหมื่นเจ็ดพัน บาทเท่านั้นเอง ไปขับใช้งานเดินทางไกลได้สบาย คุ้มๆครับ คุ้มค่าคุ้มราคา สองหมื่นเจ็ดพัน บาทนี่นะครับ เกียร์ออโต้ด้วย ภายในสะอาดกระจกไฟฟ้าทั้งสี่บาน สีอาจจะมีตำหนิริ้วรอยกันบ้างครับบางจุดนะครับ แต่โดยรวมแล้วยังโอเคครับ ยังเงางาม ยังสวยไม่น่าเกลียด ใช้สองระบบครับ น้ำมันและแก๊สไม่ต้องกลัวเปลืองครับ ดีกว่าขี่มอเตอร์ไซค์ไม่ต้องตากแดด ไม่ต้องตากฝน ไม่เปลืองน้ำมันด้วย เพราะว่าติดแก๊ส เกียร์ออโต้กระจกไฟฟ้าราคานี้คุ้มๆ ถ้าชอบก็ฝากกดติดตามกดถูกใจไว้ให้ด้วยนะครับ มาชี้เป้าและซื้อมาจำได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆ สนใจก็ไปดูไปทดลองขับประกอบการตัดสินใจก่อนเพื่อประโยชน์ของตัวท่านเอง เบอร์โทรเจ้าของอยู่ใต้คลิปเรียบร้อย ถ้าหาไม่เจอกดที่ชื่อคลิปหรือกดที่คำว่าเพิ่มเติมได้เลย คลิปนี้ก็ต้องขอลาไปก่อนนะครับ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ